ก็สวัสดีว่าที่ข้าราชการใหม่ทุกคนนะครับ หลังจากที่เราสอบ ภาคกภาคขอของท้องถิ่นไปแล้วนะครับ พ่อใหญ่ก็คิดว่าทุกคนก็อยากจะรู้ว่าคะแนนของตนจะผ่านหรือไม่ผ่านเนาะแต่ก่อนที่เราจะไปลุ้นผลคะแนนกันนะครับเรามา เรียนรู้การขึ้นบัญชีผู้สอบแข่งขัน ท้องถิ่น64ก่อนนะครับว่าเกณฑ์การเรียงลำดับการให้คะแนนนะสำหรับผู้ที่สอบผ่านนะครับเขาจะเรียงลำดับกันยังไงนะแต่ก่อนอื่นให้เรามาดูก่อนว่า คะแนนนะครับคะแนนที่เราไปสอบนั้นน่ะ มันมีกี่คะแนน ก็คือมีทั้งหมด3ส่วนนะครับ ภาคกเนี่ยจะมี100คะแนนภาคขมี100คะแนนแล้วก็ภาคคนะครับมี100คะแนนซึ่งก่อนที่เราจะไปสอบภาคคนะครับหรือสอบสัมภาษณ์เดี๋ยวพ่อใหญ่เขียน สัมภาษณ์นะครับ สัมภาษณ์ตัวนี้นะ คือก่อนที่เราจะได้ไปสอบภาคคอหรือว่าสอบสัมภาษณ์เนี่ยเราต้องผ่านภาคก ไอ้นี่ทั่วไปนะครับที่เราไปสอบช่วงเช้าเนาะแล้วก็อันนี้เฉพาะตำแหน่ง ตรงนี้ เรา ต้องผ่านก ก่อนนะครับ60คะแนนขึ้นไปแล้วก็ขอ60คะแนนขึ้นไปเราถึงจะมีรายชื่อเพื่อที่จะมาสอบภาคคอ นะครับซึ่งพอ สอบทั้ง3ภาคนี้แล้วนะครับคะแนนรวมทั้งหมดนะครับของเขาจะมี300คะแนนนะครับแล้ววิธีการนะครับ300คะแนนเนี่ย เขาก็จะเอาคะแนนมาเรียงกันคือ วิธีการตัดสินเขาจะทำอย่างนี้นะครับ คือ1อันดับแรกเนี่ยเขาจะเอาคะแนนรวมทั้ง3ภาคก่อนใครได้เยอะกว่าคนนั้นก็อยู่อันดับแรกนะครับก็เรียงลำดับกันลงมา แต่ถ้าในกรณีที่ คะแนนรวมจากข้อ1มันเท่ากันนะครับคะแนนรวมมันเท่ากันเขาจะใช้ภาคคอตัดสินนะครับ ใช้ภาคคอก็คือ ตัวไหนตัวที่เราไปสัมภาษณ์ตรงนี้นะครับตัดสินว่า ใครได้ภาคคอเยอะกว่าคนนั้นก็จะอยู่อันดับที่ดีกว่านะครับเนี่ยนะ แต่เรามาดูข้อ3ในกรณีที่คะแนนรวมมันเท่ากัน แล้วภาคคอยังดันมาเท่ากันอีก เขาจะใช้วิธีการไหนคำตอบก็คือใช้ภาคขอตัดสินนะครับ ใช้ภาคขอตัดสิน สมมุติว่าคอได้เท่ากันนะเนาะเราก็มาดูว่าภาคขอค่าใครได้เยอะกว่านะครับ คอเท่ากันรวมเท่ากันก็มาดูขอใครได้เยอะกว่าคนนั้นก็ได้อันดับที่ดีกว่านะครับ แล้วมันมีกรณีที่4ก็คือ ในกรณีที่คะแนนรวมมันเท่ากัน คอยังมาดันเท่ากันอีก แล้ว ขอก็ยังดันมาเท่ากันอีกนะครับเท่ากัน3อันคือถ้าเป็นในกรณีนี้ถ้าคอเท่ากันขอเท่ากันก็แสดงว่ากอก็ต้องเท่ากันด้วยถูกต้องไหมครับเพราะว่ามันมีแค่3ภาคนะครับกขอคอถ้าคอกับขอยังเท่ากันอีกก็แสดงว่ากอเท่ากันเขาก็เลยให้เอา อย่างนี้คือเอาคนที่สมัครแล้วก็เสียค่าธรรมเนียมก่อน เป็นคนขึ้นก่อนนะครับเป็นคนขึ้นก่อนซึ่งกรณีนี้หาได้ยากมากๆหาได้ยากนะครับแต่ก็ใช่ว่ามันจะเป็นไปไม่ได้เขาก็เลยเขียนไว้นะครับเดี๋ยวพ่อใหญ่มีตัวอย่างนะครับพ่อใหญ่มีตัวอย่าง สมมุตินะครับสมมุติว่า ตรงนี้คือคะแนนของคนที่ผ่านเนาะ ตรงนี้คือภาคก อันนี้ คือภาคขอแล้วก็ตรงนี้คือภาคคอนะครับนี่คือนาย A นาย B นาย C นาย D นาย E นาย F นะครับแล้วก็คะแนนรวมของแต่ละคนนะอย่าง A กเขาได้90ขอเขาได้90คะแนนคอเขาได้90คะแนนนะครับรวมกันก็170นาย B นะครับนาย B ภาคกเขาได้70ภาคขอเขาได้70ภาคคอเขาได้70รวมกันเป็น7 3 21 110คะแนนนะครับอันนี้คือพ่อใหญ่จะยกตัวอย่างตัวเลขกลมๆเพื่อที่ว่ามันจะได้คำนวณง่ายมันจะได้ดูง่ายนะครับ คน นาย C ล่ะเขา ภาคกเขาได้65ภาคขอเขาได้65แล้วก็ภาคคอเขาได้80คะแนนรวมเขาได้210เหมือนกับนาย B นะครับ นาย D ล่ะนาย D ภาคกเขาได้65ภาคขอเขาได้65นะครับภาคคอเขาได้80คะแนนรวมเขาได้210เหมือนกันกับนาย C กับนาย B นะครับเนี่ยคะแนนเท่ากัน3คนแล้วนะครับมาดูนาย E นาย E ภาคกเขาได้60นะครับภาคขอเขาได้70ภาคคอเขาได้80นะครับรวมกันก็210นะครับคะแนนรวมของนาย E นี่จะเท่ากับนาย B นาย C นาย D เลยแสดงว่าล็อตนี้คะแนนเท่ากันนะครับ4คนแล้วนะครับ อ่ะต่อมานาย F นะครับคนสุดท้าย ภาคกเขาได้65ภาคขเขาได้65ภาคคเขาได้70คะแนนรวมเขา200นะครับแต่เรามาดูนาย C นาย C เนี่ยสมัครเมื่อเวลา 8:30 น. 8:30 เขาสมัครอยู่ใน โน้ตบุ๊กของตัวเองที่บ้านนะครับเสร็จแล้วนะช่วงระหว่างนั้นเขาก็ทำงานไปเรื่อยๆนะครับแล้วพอเวลาว่างช่วงหลังกำลังจะเลิกงานก็มาขอ หัวหน้าไปจ่ายค่าธรรมเนียมเขาก็เลยได้จ่ายค่าธรรมเนียมตอน บ่าย 3 โมงนะครับ 15 นาฬิกาแต่นายดีเนี่ยนะครับ นายดี เขาสมัครนะครับตั้งแต่บ่ายโมงแล้วก็จ่ายค่าธรรมเนียมเลยตอนบ่ายโมง 15นะครับสมัครปุ๊บจ่ายปั๊บเลยนะครับแล้วเรามาดูว่า ใครจะอยู่อันดับที่1ใครจะอยู่อันดับที่2แล้วก็อยู่อันดับไล่มาเรื่อยๆจนถึงอันดับที่6นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดู ตรงนี้นะ พิจารณาว่าเขาบอกว่าอันดับแรกเขาดูที่คะแนนรวมทั้ง3ภาคก่อนดูว่าในบรรดา6คนใครเยอะสุดครับ ดูตรงนี้คะแนนรวม คนที่เยอะที่สุดก็คือ นาย A ใช่ไหมครับ270อ่ะสรุปแล้ว นาย A ไม่มีคู่แข่งเลยมานำเดี่ยวๆเลย อ่ะฉะนั้นนาย A ก็จะอยู่ที่อันดับ ที่1อันดับขึ้นบัญชีลำดับที่1คือนาย A ชื่อนาย A อ่ะ เสร็จปุ๊บ อ่ะเรามาดูอันดับที่2เป็นใครครับ อันดับที่2อันดับที่2มีโอกาสที่จะเป็นใครได้บ้าง มันก็จะเหลือ นี่นะครับ270เสร็จแล้วอะไรที่น้อยกว่า270ลองลงมาก็คือ210ใช่ไหมครับบังเอิญ210เนี่ยมันมีตั้ง4คน นะครับมีตั้ง4คนแล้วเขาว่ายังไงอ่ะมาเข้าอันที่2เลย ก็บอกว่าถ้าคะแนนรวมเท่ากันใช้คอตัดสินเรามาดูว่า ในบรรดาไอ้4คนเนี่ยนาย B นาย C นาย D นาย E ภาคคอใครได้เยอะกว่านะครับ ภาคคอใครได้เยอะกว่า ปรากฏว่า นาย C นาย D นาย E เนี่ยมันมี80คะแนนเท่ากัน นะครับ80คะแนนเท่ากันแล้ว ไอ้ B เนี่ยน้อยกว่าเพื่อนไอ้นี่ตัดออกไปเลยแสดงว่าก็เหลือมาชิงแชมป์อยู่อ่ะคือนาย E นาย C นาย D นาย E นะครับอ่ะเพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยมันเหมือนมันเท่ากันอยู่นะครับทีนี้ ในกรณีนี้มันก็ต้องเข้าข้อที่3ใช่ไหมครับคือคะแนนเท่ากัน คอก็เท่ากันเขาให้ใช้ขอตัดสินนะครับขอตัดสินคือตัวนี้ เรามาดูว่าระหว่างนาย C นาย D นาย E ภาคขอใครได้เยอะกว่ากันไอ้นี่65ไอ้นี่65ไอ้นี่70ใช่ไหมครับก็แสดงว่าไอ E นะครับ คุณ E เนี่ยจะได้อันดับที่2นะครับได้อันดับที่2อ่ะเขียนไป นาย E อันดับ2คือนาย E นะครับอ่ะทีนี้เราไปดูอันดับ3อันดับ3ใครครับ ในเมื่อคนนี้เนาะอันนี้อ่ะได้แล้ว อันดับ2อันนี้อันดับ1อันดับ2อ่ะทีนี้ก็จะเหลือ213คนนะครับ213คนเนี่ยแต่ปรากฏว่าไอ้ นาย C กับนาย D เนี่ยมันมีภาคคอเท่ากันคือ80แล้วภาคขอก็เท่ากัน65ด้วยก็แสดงว่าภาคกอมันก็ต้องเหลือเท่ากันถูกต้องไหมครับ65กับ65ก็แสดงว่ามันตัดสินคะแนนรวมก็ไม่ได้ใช้ภาคคอตัดสินก็ไม่ได้ ใช้ภาคขอตัดสินภาคกอตัดสินก็ไม่ได้มันก็ต้องมาตัดสินกันตรงที่ เวลาสมัครแล้วก็เสียค่าธรรมเนียมนะครับ ดูว่าใครเสียค่าธรรมเนียม เร็วกว่าคนนั้นก็ จะเป็นคนที่ได้รับเลือกก่อนนะครับ ปรากฏว่าเขาไม่ดูตรงสมัครนะครับคือเขาดูตรงที่ คนที่ทำเสร็จก่อนว่างั้นเถอะปรากฏว่านายซีเนี่ย ถึงแม้จะสมัครตั้งแต่8 โมงเช้านะครับแต่ว่าเพิ่งจ่ายค่าธรรมเนียมเสร็จสิ้นกระบวนการตอนบ่าย3 โมงแต่ว่านายดี คือทำบ่ายโมงแล้วก็เสร็จตอนบ่ายโมง 15เลยเสร็จเร็วก่อนก็แสดงว่า นายดีก็จะต้องถูก ได้รับขึ้นบัญชีก่อนนะครับอ่ะทีนี้นายดีเป็นอันดับ3อ่ะ อันดับ3เรามาใส่นี่นายดี อันดับ3ก็แสดงว่านายดีอันดับ3อันดับ4ก็จะเป็นคนนี้เลยเนาะเพราะว่า มันแข่งกัน2คน อ่ะ3กับ4คนนี้4อ่ะ นาย C คนที่4นาย C คนที่4อ่ะคนที่5คือใคร ง่ายแล้วทีนี้เพราะว่ามันเหลือ210อยู่คนหนึ่งก็คือนาย B นะครับนาย B เสร็จแล้วก็สุดท้ายก็คือนาย F คนสุดท้ายเพราะว่าคะแนนน้อยสุดไม่ต้องไปแข่งกับใครนะครับนาย F อ่ะ สรุปแล้วก็คือลำดับการขึ้นบัญชีจะเป็นแบบนี้นะครับคือลำดับที่1จะเป็นนาย A ลำดับที่2เป็นนาย E 3 D 4 C 5 B 6 F นะครับ รู้อย่างนี้แล้วนะครับถ้ารู้อย่างนี้แล้วพ่อใหญ่จะฝากอย่างหนึ่งนะครับสำหรับว่าที่ข้าราชการทุกคนคือ ถ้าใครมีรายชื่อเพื่อที่จะไปสอบสัมภาษณ์แล้วหรือไปสอบภาคคอแล้ว คะแนนเต็ม 100 คะแนนนะครับ คะแนนเต็ม 100 คะแนนเนี่ย เราต้องใส่ใจแล้วก็ตั้งใจที่จะตอบคำถามดีๆนะครับ ตรงนี้นะครับ เพราะว่ามันมีผลสำหรับในกรณีคะแนนเท่ากัน ถ้าคะแนนเท่ากันเขาจะเอาตัวนี้ขึ้นก่อนนะครับ ตัวเนี้ยภาคคอขึ้นก่อน ถ้าใครได้ภาคคอเยอะคนนั้น ในกรณีคะแนนเท่ากันนะครับ ถ้าใครได้คอเยอะคนนั้นก็จะได้มีลำดับบัญชีลำดับขึ้นก่อนนะครับ ดังนั้นก็อยากจะฝากให้ทุกคนสำหรับฝากเตรียมตัวนะครับ ถ้าเรารู้ว่าเราผ่านภาคกกับภาคขอแล้ว เตรียมสำหรับสอบสัมภาษณ์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวพ่อใหญ่ก็จะทำคลิปเกี่ยวกับการสอบสัมภาษณ์ว่าเราควรจะพูดลักษณะไหนนะครับ ให้กับคณะกรรมการทั้ง 3 คนได้ฟังเวลาเราจะไปสัมภาษณ์นะครับ คะแนนเราถึงจะดีนะครับสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดี ขอให้มีรายชื่อขึ้นบัญชีทุกคนนะครับ แล้วก็จะได้มาร่วมกันพัฒนาประเทศของเรานะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ